สวัสดีครับพี่น้องครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือต้นข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดหวานสวีทนะครับ ตรา ตะวันต้นกล้านะครับ นี่นะครับสั่งซื้อทาง Lazada มาปลูก เกิดดีดีครับพี่น้องมื้อนี้ อันนี้ปลูกได้12มื้อแล้วนะครับสำหรับต้นข้าวโพดนี่นะครับพี่น้อง กำลังขึ้นกำลังงามเลยนะครับ ข้าวโพดหวานๆนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกไปนะครับใบกำลังเขียวกำลังงามนะครับ ร่องก้นหลุมนะครับด้วยแกลบนะครับ มีแกลบแล้วก็มีปุ๋ยคอกนะครับพี่น้อง อันใส่ขี้งัวครับ แล้วก็มีปุ๋ยเคมีนะครับสูตร15 15นะครับ15 3ตัวนะครับพี่น้อง ร่องก้นหลุมนะครับดินนี่ก็เป็นดินทรายปนดินร่วนปนทรายนะครับเด้อพี่น้อง ดินร่วนปนทรายนะครับ แล้วก็หยอดไปสัก 3-4 เม็ดนะครับเพื่อมันบ่เกิด บางเทื่อเกิดขึ้นมากับ แมงกินนะครับบ่ได้ฉีดยาเด้อครับเด้อพี่น้อง ปลูกแบบธรรมชาตินะครับบ่ทันได้ฉีดยานะครับในช่วงนี้ กำลังโผล่ขึ้นมาช่วงนี้สิเป็นดินเหนียวนะครับพี่น้องอัน ที่เราเห็นอยู่จั่งซี้สิเป็นดินเหนียวแล้วครับ ใบกำลัง เขียวๆงามๆนะครับผมใส่ปุ๋ยสูตร15 15 3ตัวนะครับนี่ครับ กำลังเขียวๆงามๆนะครับเป็นดินเหนียวนะครับ ขึ้นมาจักหน่อยก็สิใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นนะครับใส่ขี้งัวลงไปก็คือสิงามนะครับรดน้ำมื้อเช้านี้ครับรดน้ำมื้อเช้า แต่ว่าจักหน่อยน้ำก็ซึมลงไปนะครับเพราะว่ามันเป็นดินทราย นะครับ ดินร่วนปนทรายนะครับมีดินเหนียวครึ่งหนึ่งเด้อครับพี่น้อง <laughs> ดินเหนียวครึ่งหนึ่งนะครับ เม็ดข้าวโพดเพิ่นก็ออกดีดีนะครับหว่านไป นี่หว่านเที่ยวสองแล้วครับนี่มันออกดีอยู่ครับเม็ดข้าวโพด เป็นตาซื้ออยู่เด้อครับ Lazada นะครับข้าวโพดหวานสวีท ตรา ตะวันต้นกล้าบ่นี่ครับ เพิ่นก็ส่งมาให้นะครับครึ่งกิโลนะครับ ประมาณ150นี่แหละครับประมาณนี้ครับรวมถึงค่าส่งนำเนาะ ลองซิมเบิ่งนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้อง มาซิมเบิ่งนะครับคันแม่นดีก็โอ้คือสิปลูกหลายๆนะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับต้นข้าวโพด หดซุมื้อครับ นี่หดซุมื้อนะครับก็ ขึ้นดีอยู่ครับ ปลูกเทื่อแรกบ่ได้หดนะครับหดเทื่อสองเทื่อก็ปล่อยไปมันก็ พอมันขึ้นมามันก็ เสียไปเลยนะครับ <laughs> ต้นข้าวโพดเสียไปเลยจักเสียไปไสนะครับ ก็เลยปลูกใหม่อันนี้ลองหดทุกมื้อนะครับ มันก็ขึ้นงามดีอยู่ครับ ช่วงแรกนี่ว่าไปพ้อคลิปหนึ่งเพิ่นว่าบ่ต้องหดเพิ่นว่าหดทีเดียวก็พอ อันมาเบิ่งแล้วโอ้ยมันบ่ขึ้นมันเสียไปเลยครับต้นข้าวโพดอันนี้ผมหดทุกมื้อนะครับเห็นผลแล้วครับพี่น้อง หดทุกมื้อนะครับเช้าแลงครับนะครับพี่น้อง งามนะครับคาดว่าสิงามต่อไปเรื่อยๆอยู่นี่ลักษณะใบเขียวงามครับ ลุ้นซอยกันเด้อครับเด้อพี่น้อง เฮาสิได้กินข้าวโพดหวานนำกันบ่นี่น้อ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม ขอบคุณพี่น้องที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันเด้อครับเด้อพี่น้อง นี่นะครับ บ่เคยปลูกข้าวโพดก็ลองปลูกเบิ่งนะครับ เป็นจั่งใดนะครับ เบิ่ง เห็นในลาซาด้านะครับ เขาเจ้าขายอยู่ก็เลยเข้าไปเบิ่ง อ๋อ มันก็บ่แพงนะครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวโพด เพิ่นว่าเป็นข้าวโพดหวานนะครับเนาะ อันเม็ดสิเป็นสีเหลืองเด้อครับ ใบ หลายมื้อนะครับ 12 มื้อกว่ามันสิโผล่ขึ้นส่ำนี้นะครับพี่น้อง ผมก็ฝังบ่ลึกนะครับ แต่ว่าขุดหลุมจักหน่อย เอามือขวดๆ จักหน่อย แล้วก็หยอดเม็ดลงไปจักสองสามเม็ดนะครับพี่น้อง จักสองสามเม็ดมันก็ ว่าแต่สิบ่เกิดนะครับ หดไปหดมามันก็โผล่ขึ้นโผล่ขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมเด้อครับ ข้าวโพดหวานครับผม